สวัสดีครับ ผมซีนะครับ Rcc scale ก็เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาเปิดกล่องดูของ หัว Man F2000 ของ JX นะครับโมเดลนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ เปิดมาเลยนะครับ ก็อันนี้เป็น คู่มือนะครับ คู่มือการประกอบ โอเคแล้วก็โลโก้นะครับโลโก้แมน กับพวกตะแกรงนะครับ แล้วก็นี่ครับ หัว body เป็นงานอลูมิเนียมนะครับ CNC ทั้งตัวเลยนะครับ นี่ CNC งาน CNC งานเหล็กเลยนะครับ ครับผมรายละเอียดดีมากนะครับ ต่อมาเป็น กันชนหน้า กันชนหน้าก็เป็นอลูมิเนียมนะครับนี่ฮะ CNC สวยงาม ต่อมากระจังหน้านะครับ กระจังหน้านี่เปิดได้ด้วยนะครับ เปิดอ้าขึ้นมานะครับ ใส่หน้า อย่างนี้ เปิด ต่อมา บันได นะครับ บันไดสองข้าง ที่ยึด body นะครับ แล้วก็ accessory nut นะฮะ นี่ขากระจกมันเป็นอลูมิเนียมเลย อลูมิเนียมเลย ขาบังโคลน กิ๊บล็อกหัว เหมือนบานพับมุ้งบ้านเราเลยนะครับ นะฮะ บานพับตู้กับข้าว กระจกเป็นอลูมิเนียมหมดเลย นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูตรงส่วนที่เป็นพลาสติก part นะฮะ พลาสติก part ถังน้ำมันพลาสติกยาวเลย ภายในคอนโซล accessory ด้านข้างถังลมนะครับ อันนี้เป็นพวกพวงมาลัย พวงมาลัยคันเกียร์ปัดน้ำฝนนะครับ อันนี้เป็นกระจก เลนไฟต่างๆนะครับ อันนี้ มีเบาะ มี หมวกกับปีกแคปข้าง นะครับ หมวกปีกแคปข้าง อันนี้กระจังหน้า มีหมอนรองล้อด้วยนะครับ หมอนรองล้อ โอเค กรองท่อไอเสีย อันนี้นะครับ เลนไฟ นะครับ หมดยัง เหลือช่องนี้หน่อยนึง น่าจะเป็นหมวกนะฮะ นี่ประตู หมวกก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ หมวกเขาเป็นอลูมิเนียม ใส่หมวกหน่อยสิ โอ้โห ประมาณนี้นะครับ ก็วัสดุเป็นอลูมิเนียมหมดเลย สวยงามมาก ประตูเปิดได้ด้วย ครับผม โอเค ก็ ครบแล้วนะครับ วันนี้ก็สนใจสอบถามได้นะครับใน Rcc scale นะครับ ครับผมหัวแมนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ